เมื่อวานแกโดนรถชนตายเนี่ย
อ่ะอันนี้คือวันนี้ ถ่ายไว้
แล้วแล้วแกไปไปโบกทำไมกลางถนนน่ะ
ก็ช่วงสักประมาณสามโมงสามโมงกว่า เขาเขาจะออกมาจากจากวัดนะครับ เพื่อที่จะหารถไปตลาด แล้วก็ การที่เขาโบกรถเนี่ยอ๋อวันนั้นช่วงประมาณสามโมงกว่าเขาได้เดินออกมาจากวัดครับ เพื่อที่จะโบกรถเพื่อจะไปที่ตลาดอ่างทองครับแต่ว่าการโบกของเขาเนี่ยก็คือว่าเขาใช้ตัวเขาเนี่ยกระโดดขวางรถครับ แต่ว่ารถบางคันที่ที่เกิดที่เกิดเขามาเนี่ยเขาที่เขารู้เนี่ยเขาจะเบรกชะลอแต่คันที่ว่าที่เบรกไม่ทันเนี่ยก็จะชนเขา ก็ อันตรายอยู่ครับเพราะผมทำงานอยู่ตรงนั้นพอดีแล้วมันเป็นช่วงทางโค้งที่รถส่งมาประมาณนี้ครับแล้ว เขาโบกเนี่ยถ้าถ้าคันแรกหยุดแล้วคันสองเนี่ยมันจะชนคันแรกที่ที่เขาโบกและเขาโบกอยู่กลางถนนเส้นเหลืองเลยครับ จะโบกมอเตอร์ไซค์ครับ ถ้าถ้ามอเตอร์ไซค์ไม่จอดเขาก็จะจอดเนี่ยครับอย่างเงี้ยคือเบรกก็เบรกไม่ทัน เนี่ยครับเขาจะชนเลย ไอ้คันที่ชนก็คือเขาก็จะลงมาดูครับจะลงมาดูแล้วก็ถ้าเกิดไม่เป็นไรเขาก็จะ ก็คือเขารู้ว่าเขาไม่เขาไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ประมาณนี้ครับ แล้วถ้าเกิดคันแรกไม่นี่เขาก็จะวิ่งไปหาคันหลังเพื่อที่จะโบกไปให้ได้ประมาณนี้ครับ แบบนี้ครับอันตรายมาก เป็นอย่างนี้ทุกวัน
อ๋อเห็นเห็นไม่เป็น
เป็นแบบนี้ทุกวันครับ ช่วงเวลาสามโมงถึงเที่ยงเขาจะออกมาแบบนี้ทุกวัน จะใช้ตัวเขากระโดด
บริเวณตรงไหน
อ่าหน้าวัดโบสถ์ครับ หน้าวัดโบสถ์
แล้วล่าสุดนี่ยังไง
ล่าสุดก็เหมือนเดิมครับตักเตือนแล้วก็ไม่ฟังครับเหมือนเดิม
เขาชื่ออะไรนะ
เขาชื่ออั๋นครับ ว่าประมาณนี้ว่าชื่ออั๋นแต่เขาเรียกกันอั้นอั้นครับ
ตัวตึงเนี่ย
แต่เขาชื่ออั๋นใช่ครับเป็นตัวตึง ส่วนมากก็เวลาเจอเขาก็จะถ่ายคลิปเป็นคลิปตลกร้องเพลงขอตังค์ประมาณนี้ครับ แต่ว่าเขาไม่นึกถึงว่าก่อนที่เขาจะไปตลาดเนี่ยเขาเขาผ่านตรงเนี้ยเขาอันตรายมากไม่มีใครรู้เลยครับ
เขาฉายาว่าอะไรนะ
อ่าตัวตึงอ่างทองครับ มีเครื่องจักรมีแมคโครมีสิบล้อกำลังทำงานอยู่แล้วจะเป็นช่วงโค้งรถคือรถใหญ่จะเยอะ แล้วถ้าเกิดวันไหนที่ที่เกิดพันพลาดที่ว่าสิบล้อมาแล้วเบรกไม่ทันอันตราย เพราะตรงนั้นกำลังซ่อมแซมถนนขยายถนนอยู่ ก็อยากจะให้ญาติพี่น้องเขาออกมาช่วยตักเตือนหรือช่วยดูแลตรงนี้หน่อยเพราะว่าคนพื้นที่ไม่รู้หลุดโค้งมาอาจจะชนเขาเพราะเขาว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้แบบเดินไปเลยเขากระโดดไปเลยครับอันตรายมากทุกวันครับเป็นอย่างนี้ทุกวัน ก็อยากจะให้ช่วยช่วยดูแลหน่อย
ไม่งั้นคนอื่นก็จะซวย
ใช่ครับคนอื่นจะซวย ก็คืออยากจะให้ เอฟ ซี หรือว่าญาติพี่น้องเขาช่วยติดตามหน่อย ช่วยช่วยดู
แล้วกิตติศัพท์ที่เราได้ยินมาเขาเป็นยังไงมั่ง
ก็เขาก็ทำนองว่าร้องเพลงแล้วก็ขอตังค์ประมาณนี้ครับ เป็นเป็นดาวอ่ะร้องเพลง แล้วก็ขอตังค์สิบยี่สิบ ตามภาษาเขาอะครับ แต่เขาแต่ชาวบ้านเขาไม่เห็นตอนที่เขาก่อนจะไปไงว่าอันตรายไหม แต่ตอนกลับอะเขาเขานั่งวินกลับคือเขาปลอดภัยอยู่แล้ว แต่ตอนไปเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้ทุกวัน อยากจะให้นึกถึงความปลอดภัย ให้มีคนมาดูมั่งอะไรเงี้ยครับ เส้นเหลืองอ่ะ อย่าอย่ากระโดดไปหา แต่เขาฟังที่ว่าอ่ะเขาฟังที่ว่าเขาโบกรถเส้นขาววันนี้ครับ
อืม
ก็คือตักเตือนไปตอนเช้า
อืม
เขาก็โบกรถเส้นขาว แต่ว่าก็ยังก็ยังกระโดดไปเหมือนเดิม แต่ก็ยังอยู่เส้นขาวอยู่ แต่ก็ยังยังไม่ปลอดภัย
แล้วเรามีหน้าที่อะไรอยู่ตรงนั้นที่
ก็ยังตอนนี้ผม ตรงนั้นก็คือขับรถครับ ขับรถซ่อมแซมถนนอยู่ตรงนั้น ก็คืออยู่ประจำตรงนั้นเลย พอกำลังก็จะขยายถนน เขาก็จะหยุดเขาก็จะมาตรงนั้นประจำครับ
แล้วเป็น
ที่เขา
แล้วเป็นเจ้าหน้าที่ปอยังเนี่ย
ใช่ครับ เป็นอาสาด้วยครับ โอ้โหเมื่อวานแกแกโดนรถชนตายเนี่ย
เมื่อวานจะโดนรถชนตายเออโคตรใส่จะทับผมจะได้เออ
แล้ว แล้วแล้วแกไปไปโบกทำไมกลางถนนน่ะ
ก็ใช่สิพี่แม่งโคตรแซงเลยอะ
แล้วใครไอ้แล้วใครมันสะกิดบอกมึงไปมึงไปเลยไงมีคนสะกิดไง
แม่งพี่ผมโบกรถเสร็จจะรับผมไอ้เหี้ยชนผมก็เด็นเลยเออ
โอ้
แล้วแล้วแกไปทำไม
เออ
จะไปตลาดไปหาแฟน
หรือมีคนสะกิด มีคนสะกิดไง
ก็รู้แล้ว
มีคนตะกิดพี่
ไง บอกว่าไง
แม่บอกมึงลงไปไปไปลงไปก่อนไปไกลชนไปเลยบอกลงไปก่อนเออบอกลงไปก่อนเออ
วันหลัง วันหลังโบกเส้นขาวดิโบกริมถนน
พี่ครับขอตังค์สิบบาทสิพี่ผมว่าเลยพี่ครับ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
สิบบาทสิพี่
ก็ร้องเขาไม่อยากให้อยู่เนี่ยตังค์ไม่มีไม่ได้กินเหมือนกันเนี่ยข้าวอ่ะ
เออ
อย่า
วันวันหลังวันหลังไปตลาดอย่ายืนกลางถนนนะ
เออ
ได้พี่ได้
รถชน
ได้เออ
อยู่ข้างๆอ่ะ
โอ้ข้างๆเอา
บอกอยู่ริมถนนอ่ะ
ถ้าจะถ้าจะโดดโดดคันใหญ่หน่อย
เดี๋ยวเขาจะชน